ตัวนรนงตัวคส็จแล้วมาเลยรัดดีค่ะวันนี้น้องมุก็จะมาพาตัดกันนะคะน้องมดมาฟาต น้องมูลค่ะน้องมูลไม่ใช่น้องหมดนะคะน้องมูลน้องมูลน้องมูลค่ะดาบเป็นดาบค่ะวันนี้น้องมูลโอ้โหเอานี่ได้บักม่วงน่ะนี่ต้นบักม่วงน่ะอ๋อมันมีหมากบ่ล่าเหรอยางมะเหี้ยงมะหากินไว้ใช่ไหมคะน่ะ งานอะไรโอ้ยมันจะอะไร,นะไรขนาดนั้นนะก็ตนะ้องขนาดนี้ได้แหละเออคนงามนะคราวปนนั้น

ปฏิกิริยาถุกอนนะน้ำมัวแล้วพี่งนองเดีย๋ยวแบบสมมยังเดียวค่ะ อยย่่าาางงนนี้้เปะถฉัไมลคมตอนนี้คนถือกล้องเขาเสร็จปาไปหมดแล้วค่ะโอ้แบบข่าวจัวบไปเลยสองแม่ลูกทำอะไรคะเนี่ย Minko! ค่าี่นักอันนี้คือห่อนะคะเอาไว้ใส่ต้มนะคะใส่ต้มไก่ค่ะเดี๋ยวเราจะม่บบคส้งนี่ยคนนะสักหน่อยเอาเบิ้งขมไใส่ขมุ้งไปเนี่ยคนนะสักหน่อยนี้นะคะเริ่มใกล้เนี่ยค่ะกเริ่มุดเพื่อนบักม่วงของเขานี่ยเอามาเติมรสชาตความละมุนของก้อเตียว เดี๋ยวบแน่ะชุบชุบชิบชิบชุบชุบที่ไหนแล้วบัตรที่ไหนห้าก่าทหันหัวไปเร้่อยได้ไหมบัพริกบัพรที่ดนะเราจมีสดได้ซื้อเมื่อไหร่บอสจ๊ะซื้อใช่ไหมคะไปซื้อใส่ค่ะ พอพีกบอดจ้าเพราะอะไรจ้ามันลายอ่ะอถ,<ด>ถ้าอยากนัวกว่านั้นคุณน้าซิมให้หน่อยค่ะใครล่ะม,มืออย่างม,าปมะปูมาปีเลยอุ้ยอย่าทำอย่างงั้นนะเขาจะตกใจอันนี้ใส่พริกด้วค่ะตอนตอนนี้ก็คือมันจะเห็หดให้รสชาติเผ็ดนิดหน่อยเปรี้ยวนิดนึงมะ สานฮััดกอ่อยลเลยค่ะเออในข่ารสจีสันจัาหนทก็ใส่บบนี้มแ้บอนาบ้าข่ซีมนะต,ตั้งแต่ไก่ลงเลยอะไรคะน,นันอันนี้คือตัวค่ะตับักหัวค่ะเมนูตัอเมน,นูจังทัวค่ะพี่น้องอุปก,กรณ์ของเา เ่าเราจะไปทำอะไระคะเนี่ยเราจะไปจักน้ำค่ะใส่กระปุตแล้วนะค่ะแ<ข>อาใส่กระปุตแล้วค่ะ ตีลงหนเราต้องมาเห็นตั้งแต่แม่ตักเอาใหม่เด็ไปใลงมนยืนโคลมาต้วมาเห็นหน้กหลันมากแม่พร้อมห้าตีสามสองหนึ่งเอาเราบอกคุณใส่กินข้าวค่ะ Sånn. thank you